จากการตรเบียหัวใจของเราสู่ความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ทำความสัมพันธ์
ในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่ได้เกิดขึ้นมานั้น ก่อนที่เขาจะตายไปและก็ได้เข้าสู่สวนสวรรค์ ในช่วงวัยแต่ละช่วงวัยนั้นพี่น้องเวลาไม่อาจหวนกลับได้ เขาอยู่ชั้นอนุบาลน้องๆ
จะขอลุกขึ้นสู้ให้กับความเกรียงไกรแห่งอิสลาม เราจะเป็น ดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธาถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอ สัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ترحب ضيوفنا الكرام الآباء والأمهات الأساتذة والزملاء. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حفل التخرج.
Ladies and gentlemen.
Welcome to our graduation day. When I was just a little girl, I asked my mother, why should I be?
Itu teguhkan iman yang lemah.
Take a minute and see yourself in the mirror. You look like me, just I believe you can deny. Have you thought about why we look the same? Why feel the same? Don't tell me what cares all. You're my brother, you're my sister. We are big family. Oh, you're my brother, you're my sister. Just one big family. It doesn't matter if you live far away from me. You feel I feel, you breathe I breathe, you cry and I cry, you sleep and dream. Sometimes we sad, sometimes we Feet, you fit and me. We love, walk, talk, and we smile. Have you thought about why we look the same? Why feel the same? Don't tell me much at all. You're my brother, you're my sister. We one big family. Oh, you're my brother, you're my sister. Just one big family. Just one big family. ให้เพื่อนทุกคนได้ฟังได้ยิน มันแลบลิ้นด้วยความรู้สึกที่ตื้นตันใจ ไม่ว่าวันนี้วันไหนเราจะไม่ลืมกัน
Marilah kita bersama terus jalankan daulah kita, ikuti.
อะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ พวกหนูนักเรียนชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง วันนี้พวกหนูจะมาแสดงความสามารถให้ทุกท่านได้ชมค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ขายผ้าไหม ไข่หนึ่งไก่สองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งไก่ไข่กันไก่ ไข่ผ้าไหม แก้วกะลาขันโอ่งเต่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว รถไฟ ไม่ใช่รถเล็กมาทำด้วยเหล็กฉิกฉับฉิกฉับ รถเล็กไม่ใช่รถไฟ มาทำด้วยไม้กอบแกบกอบแกบ อยากกินไข่พะโล้ก็กินกับแกงกะหรี่บด อยากกินกล้วยบดชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินก็ก็ก็วิ่งฟิตลีวาลีวาดีไดยาวาลาฮัมหุมะกามารับกายานีสกีรอ หะดีษความสำคัญของพ่อแม่ลีดันลอฮีฟีลีดันวาลีไดนีวาสุกตันลอฮีฟีสุกลิ วะอิลัยฮิพ่อแม่พอใจอัลลอฮ์โปรดปรานพ่อแม่ไม่พอใจอัลลอฮ์ไม่โปรดปรานอิลลาฮิมินะชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลยาอัยยุฮัลกาฟิรูนลาอาบุดุมาตะบุดูนวะลาอันตุมอาบิดูนะมาอาบุดวะลาอานะอาบิดุมาอาบัตตุมวะลาอันตุมอาบิดูนะมาอาบุดละกุมดีนุกุมวะลิยดีซะดะกัลลอฮุลอาซีมอันนี้คิดเร็วเกมกำลังซิ่ง
ขออนุญาตนะคะ มัธยมเลยลูกยืนรัว เตรียม เซตศูนย์ ตามอง มาชาอัลลอฮ์ไปเลยนะคะหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเซต โอ้ยเสียงเบาเกินไปขออีกข้อหนึ่งหนึ่งบวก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 ห้าลบเก้าบวกสามบวกห้าเซต ขออีกข้อหนึ่งมาชาอัลลอฮ์สองลบสองบวกห้าบวกอีกสี่ ลบเก้าบวกสามบวกอีกหนึ่งบวกห้า ลบสี่ บวกหนึ่งเซต มาชาอัลลอฮ์
Sunnah Rasulullah itu adalah keredaannya.
ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสู่โรงเรียนวิทยปัญญา พวกเราจะมาทำการแสดงความสามารถขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ อะอูซุบิลลา ต่อไปเป็นการรับสูตรคูณ แม่สอง สองสองหนึ่งสองสามสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบสองหกสิบสองสองสิบสิบสิบสองแปดสิบเก้าสองเก้าสิบแปดสองสิบสิบยี่สิบสองสิบสองเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่สอง หนูน้อยมาเขียนอ่านที่บ้านแห่งวิทยาปัญญา บ้านแห่งความเมตตา นำมาสู่วิถีวิทย แล้วอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราด้วยนะคะ
Dari Yang Maha Kuasa. เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อันอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา ถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่